สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะมาพบกับ English with Teacher Nit เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะเจอกันในหน่วยของฉันรักโรงเรียน My School นะคะ เรามาดูกันว่าหน่วยนี้นะคะ Teacher Nit จะเอาคำศัพท์อะไรนะคะ มาให้เด็กได้เรียนรู้ พูดถึงโรงเรียนแล้ว เอ๊ะในโรงเรียนของเรามีบุคคลนะคะ บุคคลที่อยู่ต่างๆ อยู่ในห้องเรียนมีใครบ้าง บุคคลนั้นชื่อว่าอะไรในภาษาอังกฤษนะคะ รวมถึงพูดถึงโรงเรียนเราก็จะต้องมีพฤติกรรมที่ดีนะคะ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนนะคะ รวมถึงเด็กๆก็จะต้องรู้จักช่วยกันดูแลโรงเรียน แล้วก็ในโรงเรียนของเราก็จะมีสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนห้องเรียนต่างๆนะคะ เราไปดูกันว่าคำศัพท์ที่ teacher นำมาให้เด็กๆเรียนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ Let's go ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนทุกๆ ครั้งนะคะ teacher ก็จะให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ vocabulary พร้อมๆกันนะคะคำว่าโรงเรียนค่ะภาษาอังกฤษคือ school school โรงเรียน Repeat after me S C H O O L school โรงเรียน ต่อไปค่ะ โรงเรียนของเราก็จะต้องมีห้องเรียนเพื่อที่เราเอาไว้เรียนหนังสือนั่นเอง ห้องเรียนภาษาอังกฤษคือ classroom classroom Repeat after me C L A S S R O O M classroom classroom ห้องเรียนนะคะ ต่อไปค่ะสถานที่นี้เป็นสถานที่เด็กๆชอบมากที่สุดในโรงเรียน teacher เดาเด็กๆถูกใช่ไหมคะว่าเด็กๆชอบสถานที่นี้นะคะ สถานที่นี้ก็คือสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นภาษาอังกฤษคือ playground playground Repeat after me P L A Y G R O U N D playground สนามเด็กเล่นค่ะ ต่อไปค่ะ ห้องสมุดเอาไว้อ่านหนังสือในห้องเรียนของเด็กๆก็จะมีมุมน่ารักต่างๆ ที่คุณครูประจำชั้นตกแต่งให้เด็กๆ ใช่ไหมคะ มุมนั้นก็คือมุมห้องสมุดนั่นเอง เอาไว้อ่านหนังสือนะคะคำว่าห้องสมุดภาษาอังกฤษคือ library library Repeat after me L I B R A R Y library ห้องสมุด ต่อไปโรงอาหารค่ะ ถึงเวลาพักเที่ยงเมื่อไหร่เด็กๆก็จะต้องไปที่โรงอาหารนะคะ โรงอาหารภาษาอังกฤษคือ canteen canteen Repeat after me C A N T E E N canteen โรงอาหารนั่นเองนะคะ เอ๊ะสระว่ายน้ำที่โรงเรียนเราก็มีนะคะสระว่ายน้ำก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เด็กๆชอบนะคะสระว่ายน้ำภาษาอังกฤษคือ swimming pool swimming pool Repeat after me S W I M M I N G P O O L swimming pool สระว่ายน้ำค่ะ ต่อไปค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนของเราก็มีนะคะ ห้องคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษคือ computer room computer room Repeat after me C O M P U T E R R O O M computer room ห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะในโรงเรียนเราก็จะขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดขาดคนนี้เด็กๆก็ไม่รู้จะเรียนใครเลยใช่ไหมคะ บุคคลนั้นก็คือคุณครูนะคะ คุณครูภาษาอังกฤษคือ teacher teacher Repeat after me teacher T E A C H E R teacher teacher ที่แปลว่าคุณครูนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะต้องมีนักเรียนนะคะ มีคุณครูก็ต้องมีนักเรียนนะคะ นักเรียนภาษาอังกฤษคือ student student Repeat after me S T U D E N T S students นักเรียนนั่นเองค่ะค่ะ เดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆไปทัวร์ห้องเรียนนะคะ ไปทัวร์โรงเรียนอนุบาลหงทองกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ในหน่วยฉันรักโรงเรียน My School นะคะ ก็จะมีห้องต่างๆที่เด็กๆคุ้นเคยนะคะ เดี๋ยว teacher ก็จะนำห้องต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนนะคะ พร้อมกับสะกดคำศัพท์นะคะ ห้องเรียนแรกนะคะก็คือห้องเรียน ห้องเรียนภาษาอังกฤษคือ class room ซึ่งเราเรียนและเราสะกดไปแล้วในสไลด์เมื่อกี้นะคะคำว่าห้องเรียนภาษาอังกฤษคือ classroom classroom Repeat after me classroom โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆสะกดเองนะคะ classroom Are you ready? โอเค สะกดได้ค่ะ โอเค อ่านว่า classroom ที่แปลว่าห้องเรียน What is this? Classroom Good เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะคำศัพท์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ โรงอาหารภาษาอังกฤษคือ canteen canteen โรงอาหารนะคะ เอาไว้รับประทานอาหารร่วมกันในเวลากลางวันนะคะ โรงอาหารภาษาอังกฤษคือ canteen เด็กๆ พร้อมที่จะสะกดคำศัพท์เองไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว Are you ready? Let's go. เก่งมากค่ะ canteen ที่แปลว่าโรงอาหาร เด็กๆ คะ What is this? Good job เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์สถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนอีกนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ สถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่เด็กๆ happy มากนะคะ เวลาที่ถึงเวลาพักเบรกคลายเครียดจากการเรียนแล้วนะคะ เด็กๆ ก็จะลงสนามไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นภาษาอังกฤษคือ playground playground เด็กๆ พร้อมที่จะสะกดเองแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ อ่านว่า playground ที่แปลว่าสนามเด็กเล่น เด็กๆคะ What is this? Playground Good เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์โรงเรียนกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มุมหนังสือ มุมห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดภาษาอังกฤษคือ library library Repeat after me. Library เด็กๆพร้อมที่จะสะกดเองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ อ่านว่า library ที่แปลว่าห้องสมุดนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ What is this? Good job. Library ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปสระว่ายน้ำที่โรงเรียนอนุบาลหงส์ทองก็มีนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยจำสถานที่ในโรงเรียนได้ไหมคะ สระว่ายน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษคือ swimming pool swimming pool เด็กๆ พร้อมที่จะสะกดคำศัพท์เองแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ อ่านว่า swimming pool ที่แปลว่าสระว่ายน้ำ เด็กๆ คะ What is this? เก่งมาก เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะว่า teacher จะเอาอะไรมาให้ดูไปเลยจ้ะทีนี้ถึงบทสนทนาที่เราจะต้อง conversation กันแล้วนะคะ เอ๊ะโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรนะ คุณครูประจำชั้นชื่อว่าคุณครูอะไรนะ จากอนุบาล 2 มาอนุบาล 3 คุณครูประจำชั้นก็เปลี่ยนใช่ไหมคะชื่อคุณครูชื่อว่าอะไรจำได้ไหมคะ แล้วนักเรียนเป็นใครนะ และประโยคคำว่าฉันรักโรงเรียนภาษาอังกฤษคืออะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคะคำแรก teacher จะถามเด็กๆว่า What is your school name? What is your school name? โรงเรียนของเด็กๆ ชื่อว่าโรงเรียนอะไร โรงเรียนของเรามีชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลหงส์ทองนะคะ ให้เด็กๆพูดประโยคนี้ตาม teacher นะคะว่า My school name is อนุบาลหงส์ทอง Again, my school name is อนุบาลหงส์ทอง เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ My school name is อนุบาลหงส์ทอง โอเคค่ะ เด็กๆคะ teacher จะถามเด็กๆแล้วนะคะ Are you ready? Teacher จะถามว่า What is your school name? What is your school name? ตอบว่า เก่งมาก อีกหนึ่งรอบนะคะ teacher ถามว่า What is your school name? เด็กๆตอบ teacher ว่า My school name is อนุบาลหงส์ทอง เยี่ยมมากค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูนะคะ คุณครูของเด็กๆ ชื่อว่าอะไร teacher จะถามว่า What is your teacher name? What is your teacher name? My teacher name is ครูนุช ครูขวัญ ครูกิฟครูน้อง แล้วก็ teacher นิดนะคะ เด็กๆตอบใครก็ได้นะอ่ะโอเคค่ะ teacher จะถามว่า What is your teacher name? What is your teacher name? เด็กๆตอบว่า My teacher name is teacher นิด หรือ My teacher name is ครูนุช ครูขวัญ ครูกิฟครูน้องนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเด็กๆเป็นใครคะ teacher อยากรู้ Who are you? Who are you? คุณเป็นใครนะคะ teacher จะให้เด็กๆตอบว่า I am a student. I am a student. Repeat after me. I am a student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 . Teacher ถามว่า Who are you? Who are you? คุณเป็นใคร ตอบ teacher ว่า I am a student. I am a student. Good. ต่อไปค่ะเด็กๆ teacher จะให้เด็กๆพูดคำว่า I love my school. I love my school. Repeat after me. I love my school. I love my school. ฉันรักโรงเรียนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ บทสนทนาที่มาให้ ไม่ยากและไม่ง่ายเกินความสามารถเด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆคะบทสนทนาก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาในหน่วยของฉันรักโรงเรียนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มาถึงคราวที่เด็กๆจะต้องทบทวนบทเรียนกันแล้วนะคะ บทเรียนนะคะคำศัพท์ก็มีเยอะนะคะ เด็กๆก็จำไปทีละคำนะคะนำไปใช้นะคะคำแรกคำว่า school โรงเรียนคำต่อไปคำว่า classroom ห้องเรียน playground สนามเด็กเล่น library ห้องสมุด canteen โรงอาหารและ swimming pool สระว่ายน้ำ computer room ห้องคอมพิวเตอร์ teacher คุณครู student นักเรียนนะคะ โอเคค่ะ ความสนุกก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ teacher ยังมีใบงานนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือใบงานลูกเต๋าหรรษา My School ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ ค่ะลูกเต๋าหรรษา My School นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปสำรวจนะคะในกระเป๋า Learning Bag ว่า teacher นำอะไรมาให้บ้างนะคะ ก็จะมีนะคะใบงานให้เด็กๆเตรียมกรรไกรและกาว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำลูกเต๋าหรรษา My School Bag เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะนี่คืออุปกรณ์ในการทำลูกเต๋าหรรษา My School นะคะ ให้เด็กๆเตรียมกาวนะคะ เตรียมกรรไกรและเตรียมงานแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยที่ teacher ให้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดตามรอยนะ อันนี้นะคะเด็กๆสามารถที่จะทำย้อนหลังได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเด็กๆทำไม่ทันในคลิปวิดีโอของ teacher นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ปกครองช่วยอยู่ข้างๆ ค่อยๆนะตัดถึงส่วนนี้แล้วนะคะ teacher ก็จะตัดไป เด็กๆสามารถที่จะ ดูย้อนหลังได้เนาะ เด็กๆก็ทำไม่ทันเด็กๆก็ ตัดไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไป teacher ทำอย่างไร เด็กๆก็มาเปิดคลิปวิดีโอดูนะคะ teacher ก็ตัดถึงตรงนี้แล้วนะ ตัดไปค่ะ ตัดตามรอยอย่างนี้นะ teacher อาจจะทำเร็วนิดนึงนะคะ เด็กๆย้อนดูได้นะ ของ teacher จะสำเร็จแล้ว นี่คือ รูปร่างหน้าตาลูกเต๋าของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะ teacher ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆพับตามรอยแบบนี้ ที่เราตัดเด็กๆก็พับลงอย่างนี้นะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะ พับลงมาอีก แบบนี้นะคะ พับตามรอยอย่างนี้ ให้ครบทุกส่วน พับลง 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 อย่างนี้นะคะ พับลงอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็พับลง ฝั่งนี้ก็พับลง พอเราพับแบบนี้แล้ว อุ้ย มันเหมือนคล้ายๆจะเป็นกล่องอะไรสักกล่อง ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มาถูกทางแล้วค่ะ มันก็จะเป็นกล่องคล้ายๆลูกเต๋านะคะ อย่างนี้นะคะ ของที่จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันให้มันเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ โดยการทากาวนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆทากาวส่วนที่มันเล็กๆที่เราพับลงแบบนี้นะคะ ทุกส่วนที่เราพับลงเลยนะ นี่นะจ๊ะ ถ้าเราไม่ทากาวมันก็จะติดไม่ได้เนาะ เด็กๆก็ทา ย้อนดูได้นะคะ teacher อาจจะไปเร็วหน่อยนึง นี่ แล้วก็โอเค teacher ครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป teacher จะทำการประกอบให้มันขึ้นรูปให้มันเป็นลูกเต๋านั่นเอง นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้ากาวแห้งสนิทแล้วมันก็จะขึ้นรูปเป็นลูกเต๋าเป็นสี่เหลี่ยมที่มีคำศัพท์ทุกๆด้านแบบนี้นะคะ นี่เนาะ ตอนนี้ teacher รอให้กาวแห้งนะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ทรงแล้ว ทุกส่วนของลูกเต๋าทุกด้านของลูกเต๋าจะเป็นคำศัพท์แบบนี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ กิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมที่ยากแต่คิดว่ามันไม่เกินความสามารถของเด็กๆนะคะ ในการใช้กรรไกรในการทากาวและก็ประกอบรูปร่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ของเล่นแสนสนุกลูกเต๋าหรรษา My School มาเล่นที่บ้านกันแล้วนะคะเผลอๆเด็กๆเอามาเล่นที่โรงเรียนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่พังเนาะ teacher หวังว่าเด็กๆจะชอบกิจกรรมนี้ที่ teacher มอบให้นะคะสำหรับวันนี้ teacher ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ